สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน APK นะครับ มารีวิวส่งงานรถแมคโครบังคับหนึ่งต่อสิบสองนะครับ เป็นรุ่น CAT สาม สาม หก E ตัวนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จวันนี้นะครับ ลูกค้าเตรียมรถจะมารับนะครับ จากร้านผมนะครับ จากที่จังหวัดตราดนะครับ เตรียมตัวเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มารีวิวให้ดูกันนะครับว่าตัวนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เขาเรียกว่าเป็นรุ่นรุ่น Standard Option นะครับ ก็คือเป็นชุดไฟธรรมดาตัวมาตรฐานเลยของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้รีโมท Radio Link เอ จี เก้า เอส นะครับ แล้วก็ชุด Control Valve Servo Control Valve ก็จะเป็นตัว Tower Pro เอ็ม จี เก้าห้าแปด นะครับ จริงๆก็ตัวนี้เราก็รีวิวมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เป็นโมเดลนี้นะครับ จริงๆก็เหมือนเหมือนกันทุกคันนะครับ ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่างเพิ่มเข้ามาแล้วก็รีวิวลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าก็มาดูกันนะคร่าวๆแล้วกันตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างตัวเฟรมรุ่นล่าสุดนะครับ รุ่นล่าสุดเนี่ยก็จะอัปเกรดในเรื่องของชุดเฟือง ชุดเฟืองข้างในนะครับ ให้มันเงียบลง แล้วก็ตัวชุดเบาะนั่งข้างในห้องหัวเก๋งนะครับ ก็จะเป็นชุดแถมนะครับ แถมในรุ่นในรุ่นรุ่น standard ในรุ่นมาตรฐานเลยรุ่นตัวถูกสุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยแถมให้ มีไฟวัดโวลต์แบตเตอรี่วัดโวลต์นะครับ แล้วก็ <coughs> มีเบาะนั่ง ตัวนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเอาแบตไม่เอาแบตนะครับ ถ้าไม่เอาแบตก็ให้ไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ Standard Option อย่างนี้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน พร้อมเล่นนะครับ มีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเอาครบทุกอย่างเลยแบตเตอรี่เครื่องชาร์จก็อยู่ที่ แปดหมื่น ถ้วนนะครับ โมเดลนี้ ราคาลูกค้าต่างประเทศกับลูกค้าไทยราคาเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีชาร์จนะครับ ราคาเดียวกัน น้ำหนักคันนี้อยู่ที่สามสิบ สามสิบหกกิโลนะครับ ประมาณสามสิบหกกิโลเป็นโมเดลแรกๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่า track หน้ากว้างกว่า แล้วก็มีบางส่วนที่ที่เอ่อเป็น part เหล็กนะครับ ที่ที่เราตัดออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น part อลูมิเนียมแทน น้ำหนักก็ลดลงมานิดนึง นิดเดียวนะครับ ประมาณสักครึ่งกิโล ตัวสติกเกอร์อันนี้ก็เป็นงานตัดนะครับ เป็นงานตัดเครื่องใช้เครื่องตัดพวก part ข้างบนเนี่ยที่เห็นที่เห็นเป็นรายละเอียด detail พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นรูปจากเครื่อง ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลย เป็น ซี เอ็น ซี Machining นะครับ สาม ดี Machining พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ ซี เอ็น ซี ขึ้นรูป พวก body body ต่างๆนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นงาน laser cut นะครับ ที่เห็นเป็นรูๆนะครับ ดูสี่เหลี่ยมสวยๆนะครับ ก็ใช้สองเครื่องช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี Machining หรือ ซี เอ็น ซี Laser นะครับ ก็ทางร้านเราทำเองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเลเซอร์ เราก็ตัดเองนะครับ งาน Machine ซี เอ็น ซี นะครับ เราก็มีเครื่องที่ร้านนะครับ ก็ทำเองทั้งหมด งานประกอบนะครับ แล้วก็ประกอบเอง ก็จะมีแค่อะไหล่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์บางส่วนนะครับ ที่เราสั่งนำเข้ามา แล้วก็อย่างเช่น ไบแท็กอย่างเงี้ย อันนี้ก็สั่งนำเข้ามานะครับ มีอะไรอีก ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิววิธีการเล่นให้ดูนะครับ จริงๆอ่ะการเล่นของรถไมคโครนะครับ มันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ คือให้ให้เราดูที่รีโมทเป็นหลักนะครับว่าถ้ารีโมทเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น Radio Link เอ ที เก้า เอส ฟังก์ชันในการเล่นวิธีการเล่น ผมก็จะเซตไปเหมือนเหมือนกันทุกคันนะครับ ถ้าเป็นรีโมทรุ่นอื่นรุ่นที่สูงกว่าอย่างเช่น เอฟ อาร์ Sky เอ็กซ์ เก้า ดี เอ็กซ์ เก้า อี เอ็กซ์ สิบสอง เอส เอ็กซ์ ยี่สิบ เอส เอ็กซ์ ยี่สิบ Tandem นะครับ ก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับออปชันว่าเราใส่ออปชันอะไรไปบ้าง แล้วก็อุปกรณ์เสริม มันคืออุปกรณ์อะไรทำงานยังไง ควรจะใช้ปุ่มไหนในการควบคุมอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็จะมีวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นรีโมทรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือ Radio Link เอ ที เก้า เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้า เอส Pro เก้า เอส ธรรมดานะครับ วิธีการเล่นผมก็จะเซตไปเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ อ่ะโอเค มาดูวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเริ่มต้นเล่นออตอนนี้ผมใส่แบตไว้ที่ตัวรถแล้ว เดี๋ยวผมปิดแบตที่ตัวรถก่อนนะครับ วิธีการเริ่มต้นเล่นเลยนะครับ ก็คือให้เราเปิดรีโมทเปิดรีโมทขึ้นมา โหมดการเล่นก็จะมีอยู่สองโหมดนะครับ เป็นโหมดเปิดปั๊มเล่นกับ Mix Mode นะครับ ให้เราดูหน้าจอตรงนี้นะครับ ขึ้นว่า Mix นะครับ อันนี้ก็คือ Mix Mode Mix Mode กับเปิดปั๊มเล่นเนี่ยสองโหมด เราจะใช้สวิตช์ F ตัวนี้นะครับ ในการเปลี่ยนโหมด ถ้าดึงเข้าหาตัวเป็นโหมดเปิดปั๊ม ดันไปข้างหน้าเป็นโหมด Mix ปั๊มนะครับ ในขณะเปิดรีโมทก่อนก่อนเล่นรถเนี่ย เราจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร หลังจากเราเปิดรีโมทเสร็จนะครับ ก่อนเราเปิดรถให้เราเช็ค วี อาร์ เอ ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุดนะครับ วี อาร์ เอ หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุด แค่นั้นนะครับ แล้วก็เปิดรถ หลังจากเปิดรถนะครับ เราจะได้ยินเสียงสัญญาณติ๊ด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 อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือให้ลูกค้าพยายามจำเสียงสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วจำนวนครั้งจังหวะ ความถี่นะครับ ของเสียงสัญญาณที่ดังหลังจากเปิดสวิตช์นะครับ พยายามให้ลูกค้าลูกค้าจำไว้นะครับ ว่าเสียงสัญญาณเป็นยังไง เวลาที่รถมีปัญหานะครับ เราจะอาจจะวิเคราะห์ได้จากเสียงสัญญาณ อาจจะวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ได้จากเสียงสัญญาณว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเบื้องต้นเนี่ยคือเกิดมาจากอะไรนะครับ วิธีการเริ่มต้นเล่นนะครับ เปิดรีโมทเสร็จปั๊บเช็ค วี อาร์ เอ วี อาร์ เอ คือปุ่มนี้นะครับ สวิตช์ตัวอื่น volume ตัวอื่นอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า เน้นย้ำแค่ วี อาร์ เอ ตัวเดียวให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุด นะครับ จากนั้นเปิดตัวรถ หลังจากเสียงสัญญาณหมดแล้วนะครับ เราก็เริ่มต้นเล่นได้เลยนะครับ เอาเรื่องไฟหน้าก่อน วิธีการเปิดไฟหน้าโดยปกติแล้วผมจะเซตไว้ที่สวิตช์ G ก็คือตัวนี้ นะครับ วิธีการเปิดไฟหน้านะครับ ให้เราดันสวิตช์เข้า center ก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นก็โยกสวิตช์ไปทางใดทางหนึ่ง มันก็จะเปิด ดันไปอีกทางนึงก็จะปิดนะครับ ตัวเดิน track อยู่ด้านหลังนะครับ ต่อมา control ไฮดรอลิกนะครับ ก็ให้เราเลือกโหมดก่อนว่าเราจะใช้โหมดเปิดปั๊มหรือโหมด mix ปั๊มนะครับ ถ้าเราจะเล่นในโหมด mix ปั๊มก็ดันสวิตช์ F ไปข้างหน้า จะมีคำว่า mix ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราเปิดปั๊ม นะครับ มายังขีดด้านข้างก็คือตำแหน่งประมาณ เขาเรียกตำแหน่งอะไรเนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าอ่าขีดเก้านาฬิกาตรงนี้นะครับ อ่าเปิดปั๊มมาประมาณนี้ เปิดมาประมาณแค่นี้นะครับ จากนั้นก็โยก control ได้เลย นะครับ รถก็จะทำงาน หรือถ้าเราอยากให้มันเร็วขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เราสามารถเร่งปั๊มได้อีกเล็กน้อย รถก็จะเร็วขึ้นนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือโหมด mix ปั๊มนะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดเปิดปั๊มเล่น ให้เราดึงสวิตช์เข้ามาข้างหน้า เข้ามาหาตัวเรานะครับคำว่า mix ตรงรีโมทจะหายไปนะ จากนั้นให้เราเปิดปั๊มเร่งขึ้นไป นะครับ ในโหมดเปิดปั๊มเล่นเนี่ย เราจะต้องเร่งปั๊มขึ้นมานะครับ ให้น้ำมันเนี่ยมันไหลเพียงพอ flow rate ของมันเพียงพอกับการใช้งาน นะครับ ก็ control ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นุ่มๆ ละเอียดละเอียดนะครับ <coughs> ตัวนี้ตัว standard เลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งชุดไฟ ไม่ได้เอาซอฟต์แวร์รีโมทเข้ามาช่วยนะครับ เดิมๆเลย นะมุงกี ขยับนิดนึงก็เริ่มทำงานเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจสั่งประกอบรถแมคโครนะครับ เอา control วาล์วนุ่มๆ นิ่มๆ แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ ช่วงนี้ยังพอมีคิวให้ได้ต่อกันนะครับ ก็ วันนี้ จบคลิปลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ